มาจ้ามาจ้าสวัสดีครับน้องแชมป์เราอยู่ในงานอะไรครับตอนนี้คอมมาด
Domunk อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ สับไข่สับไข่
ส่งของมาเลยจ้ะปุ๊บโอ้โหนี่นะครับสองตัวก็คือ Party Box Encore กับ Party Box Encore Essential โอ้โหมาแล้วครับโอ้โหอยู่นี่นะฮะนี่คือ 2 ตัวนะครับ รุ่นนี้นะ ENCORE ไม่ใช่ Encore นะ ต้องเรียกว่า Encore แต่รีวิวคนเดียวได้ไงวันนี้นะฮะ ต้องให้น้องแชมป์มาช่วยดีกว่า น้องแชมป์ปุ๊บ
Domunk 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 Domunk
Encore เนี่ยมันมีไมค์มาให้ครับนี่มีไมค์2ตัวนี่จ้ะน้องแชมป์ถือเลยนี่นะครับคือมีไมโครโฟนมาให้ด้วยนี่พูดง่ายๆว่าตัวที่มีไมค์เนี่ยจะมีไฟรอบๆมากกว่ามีไฟ2จุด
อ๋อ
แล้วก็มีตัวครอบคลุมไมค์อย่างเช่นคุมเบสคุมเอ็กโคตรงนี้อยู่ข้างหลังตัวข้างหลังเนี่ยตัว Encore ก็จะมีตัวแบบมีตัวเชื่อม2ลำโพงพร้อมกันแต่สำหรับตัวที่ไม่มีไมโครโฟนให้เนี่ยมันก็มีช่องเสียบไมโครโฟนแล้วก็มีที่ปรับแค่นั้นง่ายๆเพราะฉะนั้นมันเป็นลำโพงดีๆอันนึงทั้ง2ตัวนี้นะครับเชื่อมต่อแอปได้เอาแอปพลิเคชันมาแล้วก็สามารถปรับโหมดปรับไฟอะไรได้หมดเลยแต่ตัวเนี้ยผมเปิดมาอย่างแรกเนี่ยคือชอบที่แบบว่าไม่ต้องทำเลยนะกดค้างมาปุ๊บอะไมโครโฟนมาใช้ได้เลยอะนี่ไมโครโฟนเปิดตรงนี้กดค้างไว้ปุ๊บ
โอ้
connect อุ้ย
เฮ้ย
แชมป์กดเลย
อะไรเนี่ย
ง่ายๆแบบนั้นเลยนะครับน้องแชมป์ครับเรามาขายของกันดีกว่าในงานอีเวนต์นะฮะ
มาจ้ามาจ้าสวัสดีค่ะ
มาจ้ามาจ้าสวัสดีครับน้องแชมป์เราอยู่ในงานอะไรครับตอนนี้คอมมาด
วันนี้เราอยู่กับอะไรคะ
เราอยู่กับลำโพงนะครับลำโพง JBL นะครับ Party Box Encore นะครับนี่เห็นไหมนี่คือใช้ในงาน present งานอีเวนต์ได้เลย
ใช่แล้วค่ะ
คือนี่คือแกะกล่องเปิดปุ่มติดเลย
อืม
ใช่ก็คือแบบมีไฟมาแล้วนี่คือมันใช้ง่ายขนาดนั้น
ใช้ง่ายใช้ง่าย
ไอ้ไฟเนี่ยก็สามารถที่จะแบบปิดได้เป็นโหมดนิ่งๆก็ได้แหละไอ้ตัวนั้นมันก็จะมีไฟข้างๆข้างหน้า ปิดไมค์แป๊บนึงเดี๋ยวไม่รู้กวนกันหรือเปล่านะแต่คือถ้าแกให้ดูว่าเสียงลำโพงเนี่ยมันสามารถปรับ echo ได้มันมีโหมดแบบดีเจนะมี bass boost ด้วยราคาเท่านี้ครับตัวที่มีไมค์มาให้ นะตัวนี้ก็ราคาเท่านี้ปึ๊บคือตัวนี้เป็นตัวที่พี่ไม่เคยคิดจะอยากได้เลยนะแต่คือพอมาเล่นจริงๆอ่ะชอบมากพี่ชอบแค่ฟีเจอร์ที่มีไมค์เนี่ยตะกี้อันนี้เปิด on อยู่นะฮะแต่ทีเดียวไมค์ติดละปรับ echo สุด ฮัลโหลครับน้องแชมป์
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องแชมป์เอง
แชมป์เองจ้า
จ้า
เฮ้ยเสียงหวานมาก
ปิดเอ็โคนะครับปุ๊บนี่ไม่มีเอ็โคละไมค์สวยงามใส่ถ่านแบบนี้นะสองก้อน
ดู modern นะคะไม่เคยเห็นไมค์แบบนี้เลยอะ
น่ารักดีนะแล้วก็ถือกันไงป่ะ
ใช่ อันนี้เชื่อมสองอันได้ไหมคะ
ถ้ามีสองตัวเนี่ยมันเชื่อมสองอันได้เลย
อ๋อ
น้องแชมป์มินิคอนเสิร์ตให้พี่หน่อยจ้า ขอบคุณจ้า
แต่รักษาหัวใจ อยากจะมีเวทมนต์สะกดในใจของเธอให้ตกอยู่ในภวังค์ที่มีแค่ฉันคนเดียวไม่หันมองไป ที่ใคร ที่เธอบอกว่ารักรักรักและจริงใช่ไหม ทำให้ดูได้ไหม จะลองฉันดูสักครั้งจะได้ใช่ไหม Please don't lie to me my baby พิสูจน์ดูสิ ให้ฉันได้รู้ Cause you're only one เป็นคนในฝันที่อยู่ในใจของฉันนะ ขอแค่เธอสนใจไม่ได้เปลี่ยนไปไม่ได้เปลี่ยนใคร แต่แค่พูดว่าเธอน่ะไม่ได้หลอกที่เธอบอกว่ารักรักรักและจริงใช่ไหม Please don't lie to me my baby พิสูจน์ดูสิ ให้ฉันได้รู้
โอเค
เย้
โอ้โหเมื่อกี้นะครับมินิคอนเสิร์ตนะครับจากน้องแชมป์ ฮาบิต้าตบมือหน่อยเร็วเย้
เย้ ขอบคุณค่ะ
ฟังเพลงเป็นไงโอเคแชมป์เปิดเพลงของแชมป์อีกทีดิ
ได้เลย
ตะกี้มินิคอนเสิร์ตนะถ้าเป็นเพลงของแชมป์แล้วเปิดในนี้เป็นไง
เดี๋ยวเปิดอีกเพลงหนึ่งได้ไหม
ได้เลยครับอ่ะ
เอามา
กลับไปไม่ไหวฉันยังได้นอนฝันกลางวันทุกตอนที่ต้องการโดยไม่ต้องคิดถึงวันพรุ่งนี้
อ่าฮะ กด Play Pause บังคับได้จากตัวนี้เลยนะครับแต่ถ้าอยากจะให้มันเป็นลำโพงคู่เนี่ยให้มันออก2อันนี่นะกดข้างหลังเลยจ้ะแชมป์มากดพร้อมกันเปิดข้างหลังเลยปุ่ม TWS 3 2 1 กดเลยพร้อมกันปึ๊บ นี่ เห็นไหม เชื่อมแล้วอ่ะแล้วคราวนี้แชมป์กด
อุ๊ย
play อีกทีนึง
โอเคค่ะ
play ตรงนั้นเลย play ตรงนั้นก็ได้หรือได้เลย
อ๋อโอเคค่ะ เนี่ยเหรอ
หลับฝันสบายใจสบายใจมือถือที่เต็มไปด้วยแชทของเธอบอกฝันดี
เล่นเสียงเลย
ที่ห้องนึกถึง
นี่ผมสามารถหลีได้พอมันต่อสองลำโพงเนี่ยหลีตรงไหนก็ได้เจ๋งตรงนี้ แล้วมันยังมีฟีเจอร์นะครับที่มันเจ๋งมากคือเวลาเราใช้แอปพลิเคชันต่อเนี่ยเราสามารถปิดลำโพงโดยที่เราไม่ต้องไปหาลำโพงได้ด้วยอันนี้ก็ดีนะมีฟีเจอร์เยอะมากนะฮะเราไม่ได้ cover ทั้งหมดนะแต่หลักๆให้ดูว่ามันดีมาก
แต่ดูเหมือนว่ามันคงไม่มีอีกครั้ง กลับไป
เปลี่ยนไฟนะครับเปลี่ยนไฟได้นะเปลี่ยนก็จะเปลี่ยนพร้อมกันเพราะเราเชื่อมมันอยู่เห็นไหมคราวนี้เปลี่ยนคู่
อ๋อเปลี่ยนพร้อมกันอืม
ใช่ไหมแต่ถ้าเราแยกกันมันก็จะเปลี่ยนตัวใครตัวมันเห็นไหมฮะเปลี่ยนทีเปลี่ยนคู่เลยหมดปิดก็ได้ เห็นไหมกดแล้วก็จะลูปกดอีกทีได้ค่ะ
จึ๊บ
เห็นไหมโอเค
อ๋อ
ก็โอเคมันก็มีดีเจด้วยนะมีเป็นสิบสิบเสียงเลยที่กดแบบเสียงดีเจมากเลยนะครับน้องแชมป์หรือเมาน่ารักมากเลยแล้วเป็นไงฝากผลงานหน่อยจัง
ค่ะขอบคุณค่ะ ได้เลยค่ะตอนนี้นะคะก็มีซิงเกิลใหม่นะคะของวง Habita ก็คือวงแชมป์เองนะคะชื่อว่าเพลง Item ย้อนเวลานั่นเองค่ะอย่าลืมไปหาฟังกันได้ที่ YouTube นะคะทางช่องทาง habita.official ค่ะ
PartyBox 2ตัวนี้มีลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับตอนนี้ไปดูของน้องแชมป์ก่อนดีกว่าไปเลยเย้
เย้
บาย
บาย
ลองฉันดูสักครั้งจะได้ใช่ไหม Please don't lie to me my baby พิสูจน์ ดูสิ ให้ฉันได้รู้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ